โอเคครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะมาดูแนวทางการเข้าโหมดล้างเครื่องของ iPad นะครับที่ไม่มีปุ่ม Home นะครับ ตัวนี้เป็น iPad เอ่อ Pro สิบเอ็ด นะครับ Pro ก่อนนะแล้วค่อย สิบเอ็ด ตัวนี้โมเดลมันนะครับถ้าเรา อยากรู้รุ่นที่มันแม่นเป๊ะๆนะครับ ตัวผลิตภัณฑ์ของ Apple หรือว่าพวก iPhone iPad หรือว่า iPod นะมันจะมีโมเดลเขียนบอกอยู่นะครับที่ด้านหลังตรงนี้นะครับ จะสกรีนบอกอยู่ เป็น เขียนว่าเป็นสกรีนว่าโมเดลแล้วแล้วก็ตามด้วย A นะครับบางเครื่องจะเป็น หนึ่งเก้าแปดศูนย์ หนึ่งเก้าสองเก้า ก็มีนะครับลองดูตรงนี้แล้วเราก็ไป search ดูว่าว่ามันเป็นรุ่นอะไรนะครับ ตัวนี้นะครับเราจะมานำเสนอแนวทางการเข้าโหมดล้างเครื่องนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับเราก็ต้องต่อสาย ยู เอส บี กับคอมนะครับมันจะเป็น Type C นะครับมันสามารถใช้ สายชาร์จ Type C กับ Android ได้เลยนะครับรุ่นนี้ถ้าเป็น iPad ตัวใหม่ๆเสียบสายชาร์จ Type C เข้าไปครับ ปุ่มปุ่มที่เราจะกดนะครับ จะเป็นปุ่มนี้ ปุ่มลดเสียงนะครับปุ่มลดเสียง กับปุ่มเปิดเครื่อง กดประมาณนี้นะครับ เสียบสายไว้ก่อนนะครับอย่าลืมเสียบสายไว้ก่อนอย่างนี้ อ่าพอเราก็เราลงปล่อยออกแล้วก็รีบกดเข้าไปใหม่เดี๋ยวนะ เดี๋ยวครับมันต้องทำอย่างนี้ก่อนเริ่มแรก อ่าทำให้มันขึ้นหน้านี้นะครับมันถึงจะค้างทีนี้ กดปุ่มเปิดเครื่องกับปุ่มลบ จนกว่าหน้านี้จะหายไปนะครับ หายไปยัง แช่ไว้นะครับปุ่มลบก็คือปุ่มลดปุ่มลดเสียง เดี๋ยวนะทำไมไม่เข้าเอาใหม่ กดใหม่นะครับถ้ามันไม่ไปไหน ปิดแล้วมั้ง พยายามหน่อยนะครับโอเคเริ่มใหม่หมดเลยนะครับกดปุ่มเปิดเครื่องกับปุ่มลดเสียง แช่ไว้ครับยาวๆ เดี๋ยวมันก็ดับ นี่ไม่ปิดใช่ไหม ต้องสองมือครับถ้าเขาไม่ปิด เมื่อกี้ผมกดมือเดียวมันไม่ค่อยถนัด มันจะเป็นการบังคับปิดเครื่องนะครับ พอโลโก้มันพอหน้านี้ดับลงให้เรารีบปล่อยมือแล้วก็รีบกดย้ำเข้าไปอีกรอบนะครับ มันจะเป็นการ เข้าไปหน้า Restore นะครับ หน้า iTunes ลองเปลี่ยนเป็นบวกดิ ทำไมลบไม่ไป ผมจะลองกดเป็นปุ่มเพิ่มเสียงดูนะครับ รอบนี้ บางเครื่องนะครับ กดลบ บางเครื่องกดบวกนะครับ เราลองลองบวกดู ถ้าไม่ไปอย่างนี้นะท่านผู้ชมบางเครื่องมันมันไม่ไปก็มีนะครับ แต่เบื้องต้นเลยลองกดแบบที่ผมพาทำก่อน ถ้าบางเครื่องไม่ไปนะให้เราทำอย่างนี้ ถ้ามันไม่ปิดลงนะครับปุ๊บลงแล้วเราก็กดปุ่มลดกับปุ่มเปิดเครื่องเข้าไปพร้อมกันนะครับ ปุ่มลดเสียงกับปุ่มเปิดเครื่อง ปุ่มบอกไม่ต้องกด แช่ไว้นะครับ แช่ไว้เลย อย่าลืมนะครับสาย ยู เอส บี ต่อไว้ตลอด มาไหม โอเคเห็นป่ะครับ มานะครับวิธีนี้ ถ้าเกิดว่าในกรณีที่ไม่ปิดนะครับ ลองทำแบบผมดู กดปุ่มปิดเครื่องลงก่อนแล้วก็กดปุ่มลบลงไปนะครับ อันนี้ผมจะ ต่อสายเพื่อเช็ค พวก i mi เลยนะครับ ว่ามันเป็น iOS อะไร กดดูแฟลชดิ